ตอนนี้เขากับยู่ที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเนาะอ,อยู่คนครพนมเดี๋ยวเขามาเ,มเมบิ่งกันว่านเนาะอยู่นครพนมกับเราอยู่หนองคายเนาะจะคายๆกันบ้างตอนนี้เขากับยู่ที่บอลซื้อปี๊เนาะจุดจำหน่ายตัว๋วเป็นยังไงสามสิบบาทหน่อยสามบาทเ,เ,เ,เดี๋ยวเขาใช่หรอพีนะ่อะ แสบหมดเยปลาสด้นนะเนาะนีคือพี่พี่ขาสมมาดูนี่ปลาส,สดมปมาสด,สดุน่ะลรุณไายงางโอ้ปะอันนี้แม่ปลาทพู <laughs> คือบริเวณของด้านหน้าเอาไปเบิ่งกันว่าจะจะคืออยู่นองคายบ่บริเวณด้านไหนอนี้อันนี้เป็นป่าเนี่ยัดเลียกัดเลียัดเลียดเลียนสกิล นี่ปลายัางนี่ปลายัางนี<ป>้ยังไปเคาะตู้ปลาด้วยคนไปเคาะตู้ปลาเด้วยปลาฮูนาปลาปลาฮูนาเด๋อนี่คือปลาเพาะ ปละมีามห้าในชีวิตของผู้นป็นฐาท้ายหกในจังหวัดนครพนมเป็นจังหวัดชายแดนติดก,กับประเทศลาวโอในคืคๆๆนนีต่เลย้ว่มาเบิ้งตู้นี้นาะตู้นี้มันป่ายางไ้ป่าย Nang đáo bà lê bà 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 này bà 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 ปลาคู่แดงนี่สิลี่็ิโอ้นมีลีอยู่ฝาคนมืดๆเลยตัวดำๆใช่ไหมตัวละก็อยู่นี่เพื่นเห็นอันนี้ป้ายป้ายบอกป่าแต่ละชนิดแต่ละชนิดเนาะอยู่ฝานี่ประเภทเป็นปลากเก็ดนี่ละปลากเก็ด ไปอ,อ,อ,อี่ยมอมีชื่อโอ้โคมันยังมีอันนี้มีคล้ายๆปากปากะปากาป,ปากแล้วนี่เอ,อเนินบาเอินครเอิดปากปาก มกมีจุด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 ,จด,จดท้ายโฮกจุดนางเรือนจุดท้ายโฮกยังบ่เห็นหรอยังบ่เห็นอ่าที่ว่าเป็นปลาโตยิง่งใหญ่นะยังบ่เห็นหรอนี่ใต้ความที่ใหญ่เป็นโอเมียนปากกาปากกาดำโอ้เป็นลี่เห็น เห็นคนมาแล้วเปรี่เลยเห็นมาแล้วเปรี่ไหยโอ้ปะท้องปะต้องนี่ยพอไป <c oughs> เดินบริเวณยังบ่เห็นโอ้เดี๋ยวเริ่มละเริ่มเริ่ม,เร,มเริ่มมีปาใหญ่ละ คือปลบึกคือปลาเโทปโปสนั่นอ oh, ันนั้นเป็นอย่างโอ้นี่ทางออกแล้วเอาโค้งมาพูดไปโค้งมาพี่เอาโอ้นี่ปลบึกปลบึกน้อยนี่ปลบึกน้อยมาบริเวณด้านนี ตัวเหมเงยเนาะอ่ะไหนฮอยังไปได้ยยังมีไปได้เดี๋ยวฮอวไปซื้อก่อนซื้อก่อนมีอย่างบ่อยนี่เป็นชุด หลักรพนมอ๋อตัวนี้ดำเนี่ยไปอย่างวะโอมาสอดกันสอดกันมาสอดกันยอย่าให้เขาไปอุโม,มงโเข้าไปอุโม,มงเข้าไปอุโมงมาไป แล้วรน้ไป้ำไปตัวนี้ค่กอะฝากวันนี้มีอยู่จักตัวหนึ่งสองมีสองตัวนอฟฝาเลยตัวใหญ่มัีหลายเลย ตู้ไม้เราอะใส่ตู้นะโอ้นคนจะมีมีดับน้ามีปุ๊บเนาะแค่ไข่กินของคายมีดับน้น<อ>บามาใว่าอยู่อยู่หนองคายจะใหญ่จะใหญ่จะใหญ่คนนี้ายตัวนี้เป็นตัวน้อยอเนาะบวกกข้วงเขาหนองคายเนาะหลอดอุโมงแล้วกะน,นาจะเบิดลเลนีย plans.

เจ๊ีอกลงสีบนอยูเออจะเขาไปเบิร์ทเบิร์ทางนน่าจะเบิร์บอลยโอ้่เป็นคงคงกรดู โอ้เบิดละเอ้ยเบิดละโอ้เบิดละมีฮอนี่เบิดละจ้าบุญใหญ่ทออยู่หนองคายหนองคาย,ยจาย้จาเจ้ใหญ่เจ้ใหญ่ก่อน นี่คือพีธภัณฑ์สันนักอยู่ที่นครพนมขับบสานเนี่ยว้อย่ขาข้อเรียมตัวข้า,านสนาะ